ครับผมนี่ก็เทคานแล้วนะครับ อันนี้ก็ กำลังต่อด้านหน้านะครับต่อด้านหน้านะครับนะฮะดูวันนี้ก็สร้างต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็พยายามเร่งนะครับเร่งให้สร้างให้เสร็จไวที่สุดเลยนะครับตอนนี้นะ ดูครับร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะครับนะงวดนี้ก็ประมาณ 50,000 นะครับเทปูนครั้งนี้นะครับเทคาน ตอนนี้ก็ประมาณ 50,000 บาทนะครับ อันนี้ก็มีพี่ยักษ์นะครับพี่ยักษ์ไอ้ยุ้ยนะครับไอ้ปราบไม่เห็นโผล่นะตอนนี้นะไอ้ปราบไม่รู้ไปไหนนะครับ นะ เดี๋ยวแล้วกันนะครับ ก่อสร้างครับแล้วสร้างอยู่นะสร้าง องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณโนเนี่ยนะครับขนาดใหญ่นะครับ นี่กำลังงานโครงสร้างนะครับ ดูแล้วนะครับ ตั้งแต่เช้านะครับทำแต่เช้าเลยนะครับอันนี้ก็เป็นขนาดองค์ปู่ขนาดใหญ่ นะครับน่าจะที่สุดในโลกแล้วนะครับที่ผมสร้างนะ ร่วมบุญกันได้นะครับไม่ว่ากันนะครับก็ทัก inbox มาแล้วกัน นะครับใครที่จะก็ร่วมบุญอะไรต่างๆนะ ล็อตนี้ก็ราวๆ 50,000 นะครับ 50,000 นะปูนชุดนี้นะครับ 50,000 ปูนคานเนี่ยนะครับดู ก็เดี๋ยวเยอะนะครับเฉพาะค่าปูนเทปูนพื้นบนพื้นล่างทุกอย่างนะครับก็รวมๆ 500,000 แล้วนะครับผมสำหรับปูนนะครับเฉพาะปูนอย่างเดียวนะ ร่วมบุญกันได้เลยนะครับอันนี้ ดูครับ ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะครับ อันนี้ครับ วันไหว้ครูครับ27 28 29 มีนานะครับก็มาร่วมกันเยอะๆแล้วกันนะครับ สำนักผมก็เหมือนกับมาร่วมสร้างตรงนี้กันนะครับมาร่วมสร้างกันนะคนที่มานะ เข้ามาแล้วกัน27 28 29นะครับ27 28 29 มีนาคม นะงานไหว้ครูนะครับ ยังเทกันอยู่นะครับ โอเค